กลับมานะฮะแล้วยังอยู่ที่สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะครับแล้วเขาบอกว่าล่าสุดกัมพูชาเอาอีกแล้ว มันไว้ใจไม่ได้จริงๆเพราะมีการขึ้นกล่าวถ้อยแถลงกลางสหภาพรัฐสภาที่กรุงเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะฮะกล่าวหาว่าไทยละเมิดข้อตกลงหยุดยิง แล้วโจมตีว่าไทยใช้วัตถุเคมีคืออาวุธเคมีเนี่ยทำร้ายชาวเขมรให้บาดเจ็บ ซึ่งบังเอิญว่ามันเป็นจังหวะที่ อาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภาผู้แทนราษฎรของไทยเนี่ยเป็นตัวแทนเดินทางไปร่วมประชุมด้วยแล้วท่านบอกเลย ขอแสดงความเสียใจและผิดหวังที่ได้รับทราบรายงานครั้งนี้ การโกหกต่อประชาคมโลก มันทำให้ทุกอย่างมันแย่ไปหมดและความสัมพันธ์รวมไปถึงสถานการณ์ตามแนวชายแดน มันจะแย่ลงไปกว่านี้รัฐสภาไทยขอปฏิเสธโดยสิ้นเชิงและขอประณามอย่างรุนแรงต่อถ้อยแถลงเท็จ ไม่มีมูลความจริงของฝั่งเขมรขอให้เขมร เลิกกล่าวเท็จโจมตีประเทศไทยกลับมายึดความจริงและพูดคุยกันบนเวทีอย่างเปิดอกนี่คือสิ่งที่อาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมทาพยายามจะอธิบายแล้วส่งสัญญาณตรงไปถึงรัฐสภาของเขมรนะฮะว่าควรจะเลิกโกหกได้แล้ว เอาความจริงมาคุยกันแล้วสุดท้าย มันจะสามารถเจรจาและหาสันติภาพร่วมกันได้ถ้าทั้งสองประเทศยึดถือบนหลักความจริงนะฮะ
อืม ดูสถานการณ์กันต่อนะคะสำหรับคุณภูมิธรรมเวชยชัยรักษาการนายกรัฐมนตรีเมื่อสักครู่นี้ที่มีการแถลงที่ปส กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนอกจากเรื่องยาเสพติดก็มีบางช่วงพูดถึงสถานการณ์ชายแดนชายแดนไทยกัมพูชาด้วยนะคะคุณภูมิธรรมบอกว่าคือมันมีข่าวตอนนี้ว่ากัมพูชาใช้ทหารรับจ้างจากรัสเซียเข้ามาในการทำงาน มาเป็นผู้บงการยุทธการในการรบคุณภูมิธรรมบอกว่าตอนนี้กองทัพกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เก็บหลักฐานการกระทำต่างๆของฝ่ายกัมพูชาอย่างละเอียดแล้ว ว่ามีการละเมิดข้อตกลงหยุดยิง และเตรียมความพร้อมในการชี้แจงกับประชาชนโลกเอาไว้แล้ว ส่วนจะใช้ทหารรับจ้างไหมขอยังไม่ชี้แจงดีกว่าเพราะเป็นเรื่องละเอียดอ่อนแต่ยืนยันว่าไทย และกองทัพทำทุกวิถีทางในการรักษาอธิปไตยทีนี้มีอีกคำถามหนึ่งที่สังคมก็สนใจและผู้สื่อข่าวก็ยิงคำถามไปนักข่าวถามว่าในสนามรบอ่ะเราชนะ แต่เราอ่ะเพลี่ยงพล้ำในการสื่อสารคุณภูมิธรรมยอมรับเรื่องการวิพากษ์วิจารณ์ของประชาชนและก็สื่อมวลชนนะคะพร้อมกับบอกว่าเดี๋ยวจะพัฒนาแก้ไขเรื่องต่างๆโดยเฉพาะการสื่อสารให้ดีมากขึ้น
อืมนี่ก็คือในมุมของรักษาการนายกรัฐมนตรีนะครับที่ หนึ่งคือก็ยอมรับเรื่องการพยายามที่จะแก้ไขวิธีการสื่อสารกับพี่น้องประชาชนกับสองก็คือเรื่องของทหารรับจ้างจากโลกตะวันตกมีหรือไม่รอรวบรวมข้อมูลแล้วก็ให้ทางกองทัพตรวจสอบอีกทีหนึ่งเพราะเอาจริงๆมันมันก็กลายเป็นเรื่องละเอียดอ่อนจริงๆแล้วที่ว่าทหารรับจ้างถ้ามีจริงแล้วเป็นรัสเซียจริงเนี่ยอันนี้เรื่องใหญ่เพราะมันก็จะไปโยงกับมหาอำนาจประเทศอื่นด้วย
อืม ค่ะ
ครับ
เพราะตอนนี้มีจีนเข้ามาแล้ว สหรัฐอเมริกากระโดดร่วมวงเข้ามาแล้วถ้าเราดึงมหาอำนาจอีกประเทศหนึ่งคือรัสเซียเข้ามาร่วมวงอีกคนที่แย่ก็คือประเทศไทยอันนี้เราก็ต้องพูดกันตามตรงนะฮะ
คุณผู้ชมครับยังตามต่อสำหรับโครงการอมรินทร์ทีวีส่งด่วนนะครับอาสาส่งด่วนรอบนี้เนี่ยเมื่อวานนี้มีกองทัพเรือที่สนับสนุนรถบรรทุกหกล้อสองคันมาขนของจากลานจอดรถหนึ่งอมรินทร์ทีวีเราเนี่ยไปถึงจังหวัดอุบลราชธานีแล้วนะครับเต็มคันรถเลยนะครับรถของกองทัพเรือที่ได้รับความอนุเคราะห์มาทันทีที่ไปถึงที่ศูนย์อพยพในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีมีเจ้าหน้าที่มาช่วยกันยกของลงมีเจ้าหน้าที่ตำรวจตชดมารับของลงน้ำใจที่ผู้ชมอมรินทร์ทีวีให้มาตอนนี้ส่งต่อไปที่ทหารชายแดนที่ปฏิบัติหน้าที่รวมถึงผู้อพยพบางส่วนด้วยนะครับเราได้คุยกับคุณสุจิราภาพันธ์เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลในจังหวัดอุบลราชธานีได้รับของแล้วเป็นยังไงบ้างลองฟังครับ
พี่ๆทหารเขาก็จะมาติดต่อรับที่ที่ของเราที่จุดของเรานะคะเราก็จะแบ่ง อาหารซึ่งเป็นอาหารที่เป็นสำคัญเป็นพวกข้าวสารอาหารแห้งนะคะเพื่อไปให้ทหารตามจุดต่างๆซึ่งเราเข้าไม่ถึงนะคะยังไงก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆท่านโดยเฉพาะอมรินทร์ซึ่งเป็นสื่อให้เราแล้วก็แฟนแฟนๆเพจแล้วก็ทางผู้ใหญ่ใจบุญทุกทุกท่านนะคะกราบขอบพระคุณจากใจจริงๆนะคะ อ่าขอบพระคุณค่ะ
สามารถสแกน คิว อาร์ Code นะครับเพื่อที่จะเปิดแผนที่อมรินทร์ทีวีแล้วก็ส่งของได้ต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งของอุปโภคบริโภคแพมเพิร์สผ้าอนามัยยากันยุงนมกล่องเด็กรวมไปถึงสิ่งของที่เจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยจำเป็นในการใช้ไม่ว่าจะเป็นพวกถุงใส่ขยะแป้งโยคีเสื้อยืดทิชชู่เปียกผ้าอนามัยโลชั่นแก้คันแล้วก็น้ำมันอเนกประสงค์นะครับ
อืม
สามารถสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็เดินทางมาที่อมรินทร์ทีวีได้เลยนะครับ
ครับ